ใครเป็นของทำ พายุหรือเปล่า พายุไม่น่ารักหรือเปล่าเสื้อขาดหมดแล้วมั้งเนี่ย
อย่าเบงอย่าไปเบง
อายเขาว่าเพื่อน
อะไรวะ
กูพักมึงอยู่ไงมึงสอนกู
แปลฟันอะไรตรงนี้วะ
เพื่อนกันทั้งนั้น
ห้องน้ำมีไม่แปลงใช่ไหม
สนิทกันสนิทกัน ฟังไอ้พลอยู่ไอ้พลกำลังสอนอยู่ต่อเลย
ได้เหรอ
แต่งหน้าไปไหนเนี่ย
แต่งหน้าไปชมผู้ชาย
โอ้โห
แต่งหน้าไปไหนนะ
ไปจีบผู้ชาย
โอ้ยแก ฉันยังไม่มีผู้ชายเลยนะแกมีแล้วเหรอ
เดี๋ยวฉันไปจองให้
โอ้ยไม่จองให้ด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้แอดขอพาทุกคนมาดูความน่ารัก ความทะเล้นของคู่ภณกระทิงกันบ้างค่ะ พระเอกสุดหล่อแห่งวิก3ที่สาวๆหลายๆคนต่างหลงไหล มีใครจิ้นคู่นี้กันบ้างคะ ละครเรื่องล่าสุดที่ทั้งคู่แสดงด้วยกัน ก็คือเรื่องพราวมุก ที่เพิ่งลาจอไปเมื่อไม่นานนี้เองค่ะ เรื่องนี้ถึงแม้พลจะแสดงคู่กับบัว กระทิงเองก็แสดงคู่กับน้องมิ้น แต่พลกับกระทิงก็แอบมีมุมน่ารักน่ารักให้สายวายได้จิ้นได้ฟินกันอยู่บ้างนะคะ มาร่วมอมยิ้มไปกับความน่ารัก ความทะเล้นของทั้งคู่กันค่ะ